สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ พุธที่ 30 เดือน 3 ปี 2002 ก็มีแนวมาแนะนำครับ เป็นแนวทาง ก็จั่งว่านะ คนมักเสี่ยง คนมักเสี่ยงก็คือมักเสี่ยง ความชอบส่วนบุคคล ผู้มักสูบยาก็สูบ ผู้มักกินเหล้าก็กิน แต่ละคนมักบ่คือกัน เรื่องตัวเลขมักต่างคนต่างมักเนาะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ คนจับบากบานอยู่พู้น เวียงจันทน์ แต่คนคิดก็อยู่แถวพี้ล่ะ ประเทศไทยนะครับ กทม. บ่รู้นะครับว่ามันสิมาจั่งใด แต่นี่เป็นแนวทางนะครับ แบ่งปัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความเสี่ยงเกิดขึ้นได้เสมอครับ มักก็ตามนะครับ บ่มักก็ผ่าน เงินในกระเป๋าท่านมีความเสี่ยงเสมอ โปรดระวังเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะครับ 30 03 22 มื้อสิมาเลาะๆ แถวนี้แหละครับ แล้วก็ตรงงามๆ กับสี่คู่ครับ จัดไป พอได้ม่วน พอได้ฮาเด้อครับเด้อ เอาแค่ได้เบิ่งได้ม่วนก็พอแล้วล่ะ เลขเบอร์เป็นความชอบเฉพาะบุคคลเด้อครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เฮงๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ